ที่องค์การบริหารส่วนตำบลริมกกนะครับ ท่านฐิติพรหลาวประเสริฐรองอธิบดีกรมประมงนะครับ ได้มามอบสิ่งของที่อบตริมกก
ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ ที่พรเหล่าประเสริฐค่ะ รองอธิบดีกรมประมงค่ะ ก็ด้วยความห่วงใยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แล้วก็ท่านอธิบดีกรมประมงท่านบัญชาสุขแก้วนะคะ เราก็ได้มีครอบครัวกรมประมงร่วมใจนะคะ เพื่อช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะ เราก็ได้มีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดของกรมประมงเนี่ยแหละค่ะ มาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ก็คือสำนักงานประมงจังหวัดนะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเชียงรายค่ะ แล้วก็หน่วยตรวจการประมง หน่วยป้องกันและปราบปราม ประมงน้ำจืดลำปางค่ะ แล้วก็มีหน่วยงานข้างเคียงเนี่ยอีกหลายหน่วยงานนะคะ ที่มาร่วมช่วยผู้ประสบภัยที่อยู่ใน จังหวัดเชียงรายนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรา ก็ได้มีถุงยางชีพค่ะ มามอบให้กับพี่น้องจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการไปแล้วในหลายพื้นที่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราได้มานะคะ นี่ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยด้วยนะคะกรมประมงเองก็จะอยู่เคียงข้างพี่น้องนะคะ หากพี่น้องเนี่ยมีอะไรประเด็นอะไรให้กรมประมงได้ช่วยเหลือก็สามารถติดต่อผ่านสำนักงานประมงจังหวัดมาได้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีทีมเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้มีทั้งรถทั้งเรือค่ะ ไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆ ซึ่งไม่สามารถออกมาได้เองค่ะ เราก็มีการช่วยเหลืออยู่เป็นระยะเวลาหลายวันติดต่อกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งอีกที่เราได้มา เยี่ยมพี่น้องที่พื้นที่นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านค่ะค่ะ
คุณมากๆเลยครับ
ยินดีค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ